สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆที่สดตรงทุกวันใน NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้นะครับ ก็จะมีภาพแห่งความประทับใจของน้องกีต้าร์นิภาพรในงานที่ผ่านมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ในงานนี้ก็จะเป็นงาน กฐินที่วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับ และงานนี้เจ้าภาพงานต้อนรับน้องกีต้าร์อย่างอบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ ในงานนี้จะเป็นครั้งแรกที่น้องกีต้าร์ได้ร่วมงานกับศิลปินชื่อดัง จากโพสต์ล่าสุดของคุณแม่น้องกีต้าร์นะครับ กีต้าร์นิภาพรได้ร่วมงานกับศิลปินในดวงใจอีกท่าน คุณแม่ดอกรัก และคุณแม่ดอกรักดวงมาลา ได้เผยภาพคู่กับน้องกีต้าร์นิภาพรอีกด้วยนะครับ และ FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์ก็ชื่นชอบแม่ดอกรักอยู่แล้วนะครับ และเป็นการขึ้นเวทีเดียวกันที่แสนอบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ และน้องกีต้าร์นิภาพรเองได้คอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ของแม่ดอกรักอีกด้วยว่า คุณแม่ดอกรักยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจในงานที่ผ่านมาที่ FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์นิภาพรได้เห็นภาพแห่งความประทับใจแบบนี้นะครับ แม่ดอกรักดวงมาลาก็ถือว่าเป็นต้นแบบในวงการเพลงที่มีผลงานมากมายเลยทีเดียวนะครับ คือภาพแห่งความประทับใจที่แสนอบอุ่นที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ